พี่นี่คุณแม่น้องเชียร์
โอ้ไม่ค่ะ
วัยเดียวกันกับคุณแม่อุ๊ยแก่กว่าคุณแม่ด้วย
ยังเรียกพี่อยู่เลยค่ะยังเรียกพี่อยู่
วันนี้เราเรียกพี่ต่อไปนะเรียกพี่ต่อไป
โอเคค่ะพี่เปิ้ล
ก็ วัยมะอย่างพี่ก็อยู่ช่องมะจังนะคะเราคิดถึงจังค่ะ
ค่ะ
นอกนั้นก็ทำงานเบื้องหลังค่ะก็อยากไปทำบริหารซะมากกว่า
ค่ะนะคะแล้วคุณเชียร์ทิฆัมพรล่ะคะ
ก็จริงๆแล้วเชียร์แอบเป็นแฟนเกตติว่าอยู่นะคะสี่สาวค่ะ
สาว
แต่ว่าตอนนี้ก็คือมาเป็นดีเจเหมือนกันค่ะเป็นดีเจน้องใหม่
อ๋อพี่ก็เป็นแฟนน้องน้องน้องเชียร์อยู่ร้อยสามใช่ไหมไลท์ไลท์ไลท์
ใช่ ค่ะ ร้อยสาม Like เอฟ เอ็ม นะคะ แล้วก็จะมีนะคะในส่วนของละครค่ะ ก็จะมีเรื่องแสบสลับขั้วที่เร็วๆนี้คิดว่าคงจะได้ชมกันค่ะ
โอเคนะคะใครที่เป็นแฟนคลับของทางพี่เปิ้ลหัทยาแล้วก็คุณเชียร์ทิฆัมพรนะคะอย่าลืมติดตามผลงานกันแล้วกัน
ค่ะ
ค่ะ
เนาะนะคะ
เคยจัดรายการอยู่ด้วยกันค่ะ
จริงเหรอคะ
จริงค่ะ
แต่
เราเคยเป็นคันปากไม่ใช่กันเลย
ค่ะพี่ สมุดมด
คันปาก
นะคะ
คันปากซะแล้ว
ตอนนี้เป็นเจนคันปากอยู่ค่ะแต่ว่านี่ได้อาจารย์ค่ะอาจารย์สมุดมด
อ๋อ อ๋อ
ค่ะ
ค่ะ
แล้วก็อยากทราบว่าทำงานอยู่ในวงการนี้มีวิธีการ refresh ตัวเองยังไงบ้างคะให้ตัวเองดูสวยอยู่ตลอดเวลา
ให้แบบให้สดใสเพราะว่าจริงๆทุกอย่างมาจากข้างในก่อนนะ
ค่ะ ค่ะ
ข้างในนี่เราต้องสดใสด้วยถึงแม้ว่าข้างนอกเราจะ refresh ขนาดไหนแต่ข้างในเราไม่สดใสเนี่ยบางทีมันก็หม่นหมองได้ฉะนั้นพี่ว่าว่าดูแลจิตใจภายในให้เข้มแข็งให้แข็งแรงให้สดใส
ค่ะ
ส่วนข้างนอกก็ดูแลเท่าที่เราสามารถทำได้เพราะว่าปัจจุบันนี้เราต้องพึ่งนวัตกรรมและก็เทคโนโลยีดีๆก่อนที่จะพึ่งมีดหมอ
อืม ถูกต้องนะคะแล้วคุณเชียร์ล่ะคะ
อ่าเอา ค่ะ
ก็คงต้องเหมือนอย่างที่พี่เปิ้ลหนึ่งอย่างเลยค่ะคือเรื่องจิตใจสำคัญมากๆเพราะว่าช่วงนี้ก็จะมีเรื่องราวต่างๆที่อาจจะเกิดขึ้นมากมายแต่ถ้าจิตใจเราแจ่มใสนะคะแล้วก็คือเหมือนมีความสดใสจากภายในเนี่ยคืออาหารการกินหรืออะไรหลายๆอย่างเราก็จะมีแรงที่จะดูแลตัวเองมากขึ้นนะคะก็แต่อย่างที่พี่เปิ้ลบอกอีกอย่างหนึ่งก็คืออย่างเรื่องนวัตกรรมต่างๆนานาก็ต้องดูแลต้องเลือกกันให้ดีค่ะเพราะว่าเดี๋ยวนี้ก็ค่อนข้างมีหลากหลาย
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นะคะซึ่งเราก็ต้องเลือกว่าอันไหนเหมาะกับเราจริงๆนะคะ
ถูกต้องนะคะเอาละค่ะรอบนี้เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเรามาให้แขกผู้มีเกียรติทุกท่านได้ refresh ตัวเองดีกว่านะคะกับการ
ค่ะ